สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับมีใครเป็นผู้โชคดีกันบ้างครับ ก็ดีใจกับพี่น้องที่โชคดีกันนะครับที่ถูกรางวัลกันนะครับงวดที่ผ่านมาที่ผมได้สรุปให้พี่น้อง ที่ผมได้สรุป2ตัวนะครับให้ก็พอดีเอา2สูตรนี้นะครับมาประกบแล้วก็มาคัดเด่นให้นะครับก็พอดีสูตรนี้ก็หลุดพี่น้อง สูตรหลักหน่วยสูตรนี้ก็หลุดนะครับพอดีก็ หลุดทั้ง2สูตรก็ถือว่าพลาดไปนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พอดีผมก็จะเอาสูตรนี้ด้วยพี่น้อง9012 90126ก็คือสูตรนี้นะครับพี่น้องนะครับ90126ก็พอดีก็ไม่มาหลุดนะครับพี่น้อง งวดนี้เขาหลุดอีกแล้วนะครับผมคงจะได้เก็บไว้ก่อนนะครับสูตรนี้นะครับสูตรหลักหน่วยนี้นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งพี่น้องอีกสูตรหนึ่งก็เอาสูตรนี้แหละครับมาประกบคู่กับสูตรหลักหน่วยเมื่อกี้นะครับก็คือ8กับ4นี้นะครับ8กับ4นะครับ ก็พอดีก็หลุดไปเหมือนกันพี่น้องแต่งวดนี้ก็ยังจะเอามาให้เป็นแนวทางต่อนะครับสูตรวิ่งล่าง2ตัวนี้นะครับพี่น้อง ก็คาดหวังว่าเขาจะกลับเข้ามาอีกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะเอาสูตรหลักหน่วยนี้นะครับมาให้ชมหรือว่ามาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ หน่วยล่างสูตรนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เขาเดินเข้ามาแล้วก็แวบหลุด ตอนงวดที่เขาออก87นะครับก็หลุดไปแล้วก็งวดที่11นี้เขาก็กลับเข้ามาเดินต่อนะครับ คาดหวังว่างวดที่12ก็น่าจะเข้ามาเดินต่อนะครับ งวดที่ผ่านมาออกเลยนะครับ37ใช่ไหมครับ37นะครับ37ก็มาเข้าอยู่เลข7นะครับพี่น้อง ก็เลข7ซ้อน2งวดแล้วนะครับพี่น้องมาหลักเดียวก็ด้วยหลักหน่วยด้วยนะครับพี่น้อง ครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่11นะครับ สูตรหลักหน่วยล่างนะครับถ้าท่านไหนที่ได้ติดตามก็น่าจะพอเห็นนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่พี่น้อง สูตรใหม่ใช้งานเป็นงวดแรกงวดที่ผ่านมานี่แหละครับพี่น้อง สูตรนี้นะครับ ที่เข้ามาแล้วก็หลุดแวบผมก็มาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับแล้วก็ได้127นะครับที่ผ่านมาท่านไหน ได้เข้ามาติดตามก็น่าเห็นนะครับ ทันเห็นนะครับสูตรนี้นะครับงวดนี้ผมก็จะเอามาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ หน่วยล่างนะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็มาดูย้อนหลังสักนิดพี่น้อง ว่าที่ไปที่มาเป็นอย่างไรบ้างสูตรนี้นะครับ งวดที่เขาเดินเข้ามาก็ตามสูตรก็ได้5 6 1นะครับผลลัพธ์2ตัวล่างมางวดนี้ออกอยู่ที่06พี่น้องเลข6ก็มาเข้าที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดแรกของเขานะครับสูตรนี้พี่น้อง แล้วถัดมาได้5 6 1เหมือนกันแต่ผลลัพธ์2ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่91เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาได้672ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่26พี่น้อง เลข6ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่3พี่น้องแล้วถัดมานะครับได้905ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่50เลข0ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่4นะครับแล้วถัดมาได้349นะครับผลก็ออกอยู่ที่63เลข3ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่5พี่น้อง แล้วถัดมาได้061นะครับผลลัพธ์2ตัวล่างมางวดนี้ออกอยู่ที่31เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่6พี่น้อง แล้วถัดมาได้783นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่58นะครับเลข8ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่7พี่น้อง แล้วถัดมาได้127นะครับได้127ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่77งวดนี้มาเบิ้ลพี่น้องก็ผ่านเป็นงวดที่8นะครับแล้วถัดมานะครับได้561นะครับผลก็ออก61นะครับงวดนี้ก็แถมหลัก10มาด้วยนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่9นะครับ แล้วงวดที่10นะครับได้905นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่87พี่น้องไม่มีเลข8และก็ไม่มีเลข7นะครับตามสูตรคิดคำนวณนี้นะครับได้905นะครับผลก็ออกที่87นะครับก็ถือว่าพลาดไปพี่น้องเห็นไหมครับ งวดที่11ก็ได้127เหมือนกันครับได้127ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ37นะครับ37นะครับก็ถือว่าผ่าน เป็นงวดที่11พี่น้องเห็นไหมครับก็มาเข้าที่เลข7นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่11นะครับแล้วก็งวดที่12นี้ เขาจะได้เด่นตัวไหนกันพี่น้อง เขาจะได้เด่นตัวไหนกันล่ะพี่น้อง ต้องมาติดตามกันดูนะครับว่าเขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนสักนิดหนึ่งครับก่อนเข้าเรื่องนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสูตรทุกสูตรก็อย่างว่านะครับพี่น้องก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละพี่น้องนะครับโปรดเข้าใจตรงกันนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวล11งวดนะครับพี่น้อง11งวดหลุดไปเพียงงวดเดียวนะครับงวดที่ 10นี้นะครับที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่87งวดที่1พฤศจิกายนนะครับก็หลุดไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เดินต่อนะครับพี่น้องงวดที่11ก็ได้127ผลก็ออกที่37เลข7ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับมาลุ้นเลยพี่น้องเข้าเรื่องเลย ว่างวดนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกันผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณเป็นสูตรนี้ให้นะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณเป็นสูตรนี้ให้นะครับ มาฝั่งนี้เลยพี่น้องนะ งวดที่แล้วก็ได้127ใช่ไหมครับพี่น้องผลก็ออกอยู่ที่37นะครับ ออกอยู่ที่37นะครับ ออกอยู่ที่37ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลข7พี่น้องนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ มาลุ้นเลยพี่น้องงวดที่ผ่านมารางวัลที่1ออกอะไรนะครับ รางวัลที่1ออกอะไรนะครับ วันที่1ก็จะออกตัวนี้พี่น้อง4 5 8แล้วก็1 4 5นะครับพี่น้อง2ตัวล่างเอาออก37ใช่ไหมครับงวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ4 5 8แล้วก็1 4แล้วก็5นะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้อง เลขหน้า3ตัวนะครับที่เขาเขียนไว้นะครับ มีรางวัลที่1และรางวัลที่2ผมจะใช้ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งครั้งที่2นะครับ เลขหน้าครั้งที่2 2 4 2นะครับผมจะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ2แล้วก็4แล้วก็2แล้วตำแหน่งเลขท้ายนะครับที่เขาเขียนไว้เลขท้าย3ตัวนะครับมี2รางวัลนะครับก็คือรางวัลที่1ที่2ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้อง ครั้งที่2นี่ครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ก็คือ2 3 9นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ2แล้วก็3แล้วก็9นะครับได้แล้วพี่น้อง ได้ตามนี้เลยนะครับผมก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนั่นแหละครับพี่น้อง มาคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับพี่น้องถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ใช้ตำแหน่งเดียว ตำแหน่งเดิมนะครับพี่น้อง หลักพันนะครับหลักพันบวกกัน5ครั้งพี่น้อง เลข8บวกกัน5ครั้งนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ แล้วหลักหน่วยบนบวกกัน1ครั้งพี่น้อง แล้วก็เลขหน้า3ตัวนะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งพี่น้องนะครับตามขีดเลยพี่น้อง แล้วก็3ตัวท้ายนะครับครั้งที่2นะครับ ก็ใช้หลักหน่วยบวกกัน1ครั้งนะครับ พร้อมบวก2คงที่นะครับพี่น้อง ว่างวดนี้เขาจะได้ตัวไหนกันพี่น้อง ว่าเขาจะได้ตัวไหนกันเห็นชัดหรือเปล่าพี่น้องเห็นชัดกันหรือเปล่าครับ เลข8นี้เป็นหลักพันนะครับพี่น้องบวกตามขีด5ครั้งนะครับ5 8 40นะครับก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข0วางเลข0ไว้นะครับพี่น้อง เลขหน้าครั้งที่2นะครับครั้งที่2ใช้หลักร้อยนะครับบวกกัน2ครั้งก็คือเลข2บวกกัน2ขีดก็ได้4พี่น้องได้4นะครับ ได้แล้ว มา คิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้องว่าเขาจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ว่าเขาจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ 0บวก4ก็ได้4พี่น้อง4บวก9ก็ได้13วางเลข3ไว้3บวก2คงที่นะครับ3บวก2คงที่ก็ได้เด่นตัวแรกนะครับก็คือเลข5นะครับพี่น้อง5ก็เดินหน้าไปแต้มหนึ่งนะครับพี่น้องครับ5บวก1นะครับ5บวก1ก็จะได้เลข6นะครับ 6บวก5นะครับ6บวก5พี่น้อง6บวก5ก็ได้11ใช่ไหมครับก็วางเลข1ได้เด่นแล้วนะครับพี่น้องได้เด่น3ตัวนี้พี่น้อง ได้5 6 1นะครับ เดี๋ยวผมทวนอีกรอบหนึ่งครับ เลข8บวกกัน5ครั้ง5 8 40ก็วางเลข0ไว้นะครับอันนี้ก็เลข2ก็ได้4นะครับก็ถูกต้องนะครับบวกกัน0บวก4นะครับมาทวนตัวเลขอีกครั้งนะครับ4บวก9ได้13ก็วางเลข3ไว้3บวก2คงที่ก็จะได้เลข5นะครับถูกต้องนะครับได้เด่นตัวเลขเลข5นะครับพี่น้อง5เดินหน้าไปแต้มบวก ก็ได้6นะครับ6บวก5ก็ได้11ก็ได้เลข1นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้5 6 1นะครับผมก็จะมาวางไว้ฝั่งนี้ให้นะครับพี่น้อง จะมาวางไว้ฝั่งนี้ให้นะครับได้5นะครับ5แล้วก็6แล้วก็1นะครับพี่น้อง เป็นงวดที่12นะครับพี่น้องสูตรของสูตรนี้นะครับว่าเขาจะเดินต่อหรือเปล่าครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้1 1 2 7ผลก็ออกอยู่ที่37นะครับพี่น้องเขากลับเข้ามาเดินต่อนะครับและงวดนี้เขาจะมาตัวไหนกันพี่น้อง และงวดนี้เขาจะมาตัวไหนกันนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชื่นชอบก็แบบช่องไทย พารวยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องกันนะครับพี่น้อง ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชม ยังไม่เคยกดติดตามไว้ให้ก็อย่าลืมนะครับกรุณากดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ ท่านไหนที่ได้แชร์ออกไปก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้แชร์ออกไปให้พี่น้องท่านอื่นๆได้รับชมได้เห็นกันนะครับชื่นชอบตัวเลขเหมือนกับ ที่เราเห็นกันนี้นะครับพี่น้องเผื่อชอบตัวเลขเหมือนกันนะครับก็จะได้ให้ พี่น้องท่านอื่นเขาจะได้เห็นนะครับหรือว่าเปิด ค่าการมองเห็นให้ทางช่องนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านไหนได้แชร์ออกไปนะครับขอให้ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับที่ได้แชร์กันออกไปนะครับ ที่ได้ให้พี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นกันนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดู ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุก ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้กันจริงนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุก ๆ ท่านนั้นแหละครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้กันจริงนะครับ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆทุก ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไทยพารวยนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ